บอกว่าในการทำบุญใหญ่ๆก็จะมีมารมาขัดขวางพุทธกาลนะคะนางปุณณทาสีได้ทำขนมแป้งผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทั้งยี่สิบหมู่บ้านขออนุญาตเรียน
โอมเพียงไม่ใช่ได้
สองเจ็ดหนึ่งห้ากรุงเทพมหานคร มาฆบูชานะคะก็เลยชื่อชุดการแสดงว่าฟ้อนพุทธบูชามาฆมาศ ของประรำพิธีแห่งนี้นะคะก็เมื่อสักครู่ก็เป็นการรวมบทเพลง พุทธบูชามาฆมาศนะคะจากน้องๆโรงเรียนดอนคาวิทยาสวยสดงดงามนะคะ
ขี่ยักษ์และพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์มหาไสใหญ่ที่วิหารหลวงพ่อพระใหญ่และโปรดกล่าวเปิดงานโครงการสืบสานประเพณี
ประธาน ในพิธีเปิด งานโครงการสืบสานประเพณีบุญข้าวจี่ ตำบลดอนคา
แซ่บแซ่บกำนันนี่กับหมูสอง เอ่อประธานคิดยังไงนะครับยี่สิบซุ้มนะครับประธานระวังนะครับ ไม่รู้ซุ้มไหนจะ
ไว้ทำเป็นภาพกิจกรรมประกอบโครงการต่างๆที่จะมา ตรวจเยี่ยมนะคะกับทุกๆท่านนะคะก็ในวัน
หลวงพ่อพระครูกิติสุวรรณวัฒน์สมญานามพี่ใหญ่ สัมมาสัมพุทธัสสะ มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วันตรายโย สุขินตุเต สุ